สาวหญิงรฐาเผยโมเมนต์สุดฟินกับตุลจัดดินเนอร์ฉลองวันเกิดให้ในวัย สามสิบเจ็ด ปีค่ะ ปลูกต้นรักกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คบหากันมานานกว่าสักพักใหญ่แล้ว แต่ยังไร้ข่าวดี ยังไร้ข่าววิวาห์เหมือนคู่อื่นๆเลย สำหรับคู่ของหญิงรฐาโพงาม และตุลตุลยเทพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทั้งคู่ก็เคยแง้มเปิดปากว่ามีพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานกันเอาไว้บ้างแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้สาวหญิงก็ได้เผยภาพคู่พร้อมบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้งถึงแฟนหนุ่มค่ะ โดยบอกในวันครบรอบ สาม ปีว่า Happy สาม year anniversary and many more years to come ปีนี้เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะคะ แฮชแท็กตื่นเช้านะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอค่ะ ที่ปีนี้ก็เข้าสู่วัย สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แถมยังได้เผยภาพโมเมนต์สุดน่ารัก ฉลองวันเกิดสุดเรียบง่ายกับแฟนหนุ่มกันสองคน โดยมีหนุ่มตุลรับหน้าที่เป็นเชฟ รังสรรค์ดินเนอร์สุดหวานให้ทั้งของคาวและของหวานเลยทีเดียวค่ะ